ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ใหม่ป้ายแดง เตรียมตัวขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ของวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดีเจพุฒและจุ๋ยวรัญญา หลังจากรอคอยความสำเร็จเรื่องลูกมานานถึง 3 ปี ก่อนหน้านี้ทั้งพุฒและจุ๋ยได้โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมระบุว่าในที่สุดก็สำเร็จ พี่จีน้อยมาแล้วนะคำอวยพรที่ทุกๆคนได้อวยพรเราสองคนตั้งแต่ตอนแต่งงาน ทั้งที่เจอก่อนหน้าและอวยพรตามช่องต่างๆ ตลอด 3 ปีกว่าเราอยากขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เอาใจช่วยส่งกำลังใจดีๆมาตลอด เขาคือของขวัญที่ดีที่สุดในวันเกิดที่ใกล้จะถึงของเราทั้งคู่จริงๆ พุฒกับจุ๋ยต้องขอขอบคุณ GFC อาจารย์พิทักษ์ พี่ป่วย พี่สน พี่ห้วย ทีมนักวิทย์และทีมพยาบาลทุกคน ที่ตั้งใจและทุ่มเทให้เรามีวันนี้ ล่าสุดในรายการแฉข่าวเช้า พุฒก็ได้เปิดใจหลังขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดง ตื่นเต้นมากรอมานาน 3 ปี ได้แล้วกว่าจะมีเบบีตอนนี้รู้เพศแล้ว แต่จะประกาศเพศในช่อง YouTube และ Facebook สาวจุ๋ยก็อารมณ์ดีขึ้นกว่าช่วงแรก งานนี้แฟนคลับตั้งดาวเพศลูกกันสนั่น แต่จะเป็นเพศอะไรนั้นต้องรอให้ทั้งคู่นั้นมาเฉลยเอง